คู่นี้เพื่อนฝูงกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิม
ออกมาแล้
ออกมาแล้วออกมาจริงๆซะด้วยดูที่ว่าสาวน้อยแสนสวยของกำนันสวนดูที่มันจะหนีพ้นไปพ้นไหนเมื่อเทพ12ราศีเรือของดาวชาญโกสีบอกว่าเรือดีจากวัดบางตะบัวเรือดีจากราชเจริญบางตะบัวเรือดีจากวัดราชเจริญราชเจริญจะจี้ประธานไปทันในเมื่อเทพ12ราศีเอาเลยเทพ12ราศีของดาบชาญเริ่มจะบี้ทิ้งขึ้นมาก่อนติดตามด้วยสาวน้อยแสนสวยสาวน้อยแสนสวยของกำนันสวนเอาเลยสาวน้อยสาวน้อยบี้มาติดติดบี้มาติดติดจะทันหรือไม่ทัน
ว ทันหรือไม่ทันสาวน้อยแสนสวยบอกซ้อมมาเป็นแรมปีแต่จริงๆแล้วซ้อมมาแค่2 วันเว้ยบอกว่าวันนี้คนกลัวนะเว้ยไม่กลัวกับ12ราศีก็ซ้อมมา5 วัน5 วันกับ2 วันมาดูที่ว่า12ราศีได้ท่าใดดีสบายแรงแสงดีได้ไหมแต่ตาตีส่งท้ายตาตีส่งท้ายบอกว่าวันนี้เสียท้ายแล้วตาตีเอ้ย
โดนที่ว่าจะส่งได้หรือทำไมได้ไงนะว่าสาวพระน้อยแสนโดยชื่อกระน้ำหนาวก็บอกโดนที่ว่าชื่อนี้สาวน้อยแสนโดยได้โดนพระเดชพระคุณหลวงพ่อแขกตามให้ในนามว่าสาวน้อยแสนโดยเรือที่ของท่านกำนันสุนเจริญสุขเจอกับเรือที่ไม่กระดาเท12ราศีเรือนี้แกวันราชเจริญหวานตะบนจะหนีได้หรือไม่ได
เอาหนีได้หรือไม่ได้สาวน้อยแสนสวยโผล่ซ้ายที่ขวาที่มาเลยสองราศีกันที่กันตีน้ำเงินนี่แดงก้อนที่เงินก้อนที่ต่างคนต่างไปดูว่าสองราศีจะทันกันหรือไม่ทัน
้
ทันหรือไม่ทันไม่รู้แต่ในขณะนี้สาวน้อยแต่ตัวอยู่ร่องน้ำแดงนั้นผายด้อยไปเล็กน้อยผายด้อยเล็กน้อยและร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินก็ผายแสงขึ้นมาผายแสงขึ้นมาผายไปมองไปผายไปมองไปทันไม่ทันทันไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันผายไปมองไปในนามของเทพ12ราศีวันนี้ผายเป็นพระเอกเว้ยตัวหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าใช้ชื่อเทพ12ราศีผายยาวไปแล้วเว้ยเทพ12ราศีลุงตีทำยังไงลุงตีส่งท้ายจะลุงตีอย่าไปครับลุงตีเปิดให้เรือไหลพวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินเรือเทพ12ราศีอยู่ทิศตะวันตกมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
เปลี่ยนบรรยากาศ